คลิปนี้เปรียบเสมือนการแชร์ประสบการณ์ ฉะนั้นแล้วสามารถแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตำรากอลิล่าอยู่กับเกม Genshin Impact และพี่นิกคนนี้คนเดิมเช่นเคย ถึงแม้ว่าคลิปนี้เราจะเปิดตัวด้วยคลิป preview แบบนี้ แต่เราจะไม่ได้มาพูดถึงเมืองไฟนะ ผมแค่เอามาใส่เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมเองเฉยๆ แม่น่ารักทุกตัว
ไม่พูดถึงเมืองไฟแล้วแกจะมาพูดถึงอะไร
สำหรับคลิปนี้เราจะมาพูดถึง ยี่สิบสาม ตัวละคร สามสิบ วิ สี่ดาวดีที่ควรปั้น ไม่เป็นการรอช้าขอตัดเข้าโฆษณาแล้วไปรับชมเนื้อหาของคลิปกันเลยครับ Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม Genshin Impact ถูกถูกคุ้มกระหน่ำยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลด มีบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำบัตรกำนัลและบัตรเติมเกมต่างๆ ให้เลือกเติมมากมาย เติมได้ทั้งในเว็บและในไลน์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ เติมถูกเติมคุ้มบริการไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้น ยี่สิบสาม ตัวละครก็คือ ยี่สิบสาม ตัวละคร ที่ผมมองด้วยตาสัมผัสด้วยมือคือเล่นเองกับมือ ง่ายๆก็คือเป็น ยี่สิบสาม ตัวละครที่ผมกล้าพูดเพราะมีชั่วโมงบินอยู่พอสมควรครับ สามสิบ วิก็คือจะพูดตัวละครละ สามสิบ วินาที ถ้าเกิดตัวละครละ หนึ่ง นาทีมันก็จะกลายเป็น ยี่สิบสาม นาที เฮ้ยผมมองว่ามันยาวไปนะ เดี๋ยวคนดูจะเบื่อซะเปล่าๆ ส่วนคำว่า สี่ ดาวดีที่ควรปั้นคำคำนี้ผมพูดถึงภาพรวมถึงแม้จะมีตัวละคร สี่ ดาวบางตัว ที่ณเวลานั้นหรือณเวลานี้คุณจะปั้นไว้ก็ได้หรือไม่ปั้นไว้ก็ได้เช่นกันครับ ยี่สิบสาม ตัวละครที่ผมจะกล่าวต่อไปนี้ ผมจะขอแบ่งประเภทความเก่งออกเป็น สาม ประเภทด้วยกัน ประเภทที่ หนึ่ง คือประเภทเก่งขั้นเทพหรือประเภทเทพ เป็นประเภทที่มีประโยชน์หลากหลายสามารถปั้นเอาไว้แล้วใช้ได้หลากหลายทีม ตัวละครบางตัวในประเภทนี้อาจจะเก่งกว่าตัว ห้า ดาวบางตัวอีกครับ ประเภทที่ สอง เก่งรองลงมาหรือประเภทเก่งก็ตามชื่อเลยครับ เป็นประเภทที่ผมมองว่าเก่งรองลงมาจากประเภทที่ หนึ่ง ตัวละครในประเภทนี้บางตัวอาจจะใช้งานได้ไม่หลากหลายเท่าประเภทแรก และบางตัวละครต้องเล่นคู่กับประเภทที่ หนึ่ง ถึงจะถูกเติมเต็มและทรงประสิทธิภาพมากขึ้นครับ ประเภทที่ สาม คือประเภทเก่งเฉพาะกิจเมื่อนำตัวละครเหล่านี้ไปอยู่ในทีมทีมนั้น หรือนำตัวละครเหล่านี้ไป support ธาตุนั้น หรือ mechanic การเล่นแบบนั้น จะทำให้ทีมทีมนั้นตัวละครธาตุนั้น หรือ mechanic การเล่นแบบนั้น โดยรวมแล้วมันสะดวกขึ้นปลอดภัยขึ้นหรือเก่งขึ้นครับสำหรับตัวละครในประเภทที่ สาม นี้คุณไม่จำเป็นต้องปั้นก็ได้ ถ้าเกิดคุณไม่มีทีมไม่มีเป้าหมายไว้รองรับตัวละครเหล่านี้ครับลำดับการพูดในคลิปนี้ผมจะเริ่มต้นพูดที่ประเภทที่ หนึ่ง ก่อน และไปสิ้นสุดลงที่ประเภทที่ สาม ซึ่งในแต่ละประเภทผมจะพูดเรียงตัวละครตามสังกัดภูมิภาคนั้นๆ เริ่มต้นที่ภูมิภาคมอนสตาร์สิ้นสุดณปัจจุบันที่ภูมิภาคฟองเทน ถ้าในประเภทนั้นไม่มีตัวละครที่สังกัดภูมิภาคมอนสตาร์ผมจะไปเริ่มต้นที่ภูมิภาคลำดับถัดมาคือหลี่เย่ครับโปรดจำไว้ว่าลำดับตัวเลขนำหน้าของตัวละครแต่ละตัวในแต่ละประเภทนั้น มันไม่ได้สื่อไปว่าตัวละครลำดับที่ หนึ่ง จะเก่งไปกว่าตัวละครลำดับที่ สอง ครับ เริ่มต้นกันด้วย สี่ ดาวแนะนำประเภทที่ หนึ่ง ประเภทเทพเป็นเน็ตตัวละคร สี่ ดาววิชั่นไฟ สังกัดภูมิภาคมอนสตาร์หนึ่งในตัวละครที่มีความสามารถแบบ ทรี in วัน เนื่องจาก skill ธาตุ cooldown น้อยสร้างอณูธาตุดีเลยกลายเป็นตัวละครแบตเตอรี่ธาตุไฟที่ดี
เลย
ulti heal ได้และก็ยังเพิ่มพลังโจมตีตัวละครบนสนามได้ ซึ่งการ heal ที่ว่านี้คือ heal ได้แรงแต่ heal ได้เพียงแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ส่วนในด้านการเพิ่มพลังโจมตีนับได้ว่าดีที่สุดภายในเกมนี้แล้วครับถึงแม้จะมีข้อจำกัดอยู่บ้างแต่มันจะหายไปเมื่อปลด
สุด จึง
ซี หนึ่งด้าน
ด้าน
ulti ติดไฟอย่าไปติดใจข้อเสียตรงนี้ครับ ตัวที่สองน้องซูโครสตัวละครสี่ดาว vision ลมสังกัดภูมิภาคมอนสตาร์ถ้าเกิดเรามองที่ความสามารถนางอาจจะเป็นพี่น้องกับน้องนาฮิดะเพราะสามารถแจกค่าชำนาญธาตุได้ แต่ถ้าเกิดเรามี ซี หก นางก็จะกลายเป็นญาติห่างๆของเทพลมคาซึฮะเพราะเป็นตัวธาตุลมที่สามารถแจกโบนัสความเสียหายธาตุได้เช่นกัน แม้ว่าความสามารถด้านการรวบอาจจะไม่ดีเท่าไหร่แต่นางคือตัวละครสื่อเวทซึ่งสื่อเวทเกมนี้มันมีของดีอยู่หลายเล่ม สามารถใส่เซตสีลมลดต้านทานธาตุได้ผลลัพธ์ที่ได้กลายเป็น support และ driver โคตรดีในหลายทีมครับ ตัวละครที่ สาม น้องดิโอนาตัวละครสี่ดาว vision น้ำแข็งสังกัดภูมิภาคมอนสตาร์สำหรับน้องเป็นหนึ่งในตัวละครที่ค่อนข้างสับสน เพราะค่าความเติบโตที่น้องมีมันแทบใช้งานไม่ได้ในตำแหน่งในความสามารถที่น้องเป็นครับ แต่ในด้านประโยชน์ของน้องพูดได้เลยว่า โฟร์ in วัน เป็นแบตเตอรี่ธาตุน้ำแข็งใส่โลได้ฮิวได้ และถ้าเกิดมี ซี หก ยังเพิ่มค่าชำนาญธาตุได้สูงถึง สองร้อย หน่วยครับ ด้วยความสามารถที่มีเลยไปได้หลายทีมและยังประหยัดช่องในบางทีมที่ต้องการทั้งฮิวและโล่อยู่ในทีมเดียวกันครับ ตัวที่ สี่ น้องฟิสตัวละครสี่ดาว vision สายฟ้าสังกัดภูมิภาคมอนสตาร์นี่คือตัวละครที่สามารถไปได้ทุกทีมที่ damage ธาตุสายฟ้ามันสามารถไปเกี่ยวข้องอยู่ได้ เพราะนางคือตัวละคร damage ธาตุสายฟ้าจากนอกสนามที่ดีที่สุดในโหมดสี่ดาว เป็นแบตเตอรี่ธาตุสายฟ้าก็ได้ แถมยังมีติดตัว เจ็ดสิบที่แค่เกิดปฏิกิริยาที่เกี่ยวข้องกับธาตุสายฟ้ายังทำ damage ธาตุสายฟ้าเสริมเพิ่มเติมมาให้อีก ทั้งหมดทั้งสิ้นที่ผมกล่าวมานี้เกิดขึ้นได้ง่ายๆ เพียงแค่เรามีน้องซีศูนย์และปล่อยนกทิ้งไว้บนสนามเท่านั้นครับ ตัวที่ ห้า นายน้อยซิงชิวตัวละครสี่ดาว vision น้ำสังกัดภูมิภาคหลีเย่ความสามารถหลักคือการทำ damage ธาตุน้ำจากนอกสนาม ความสามารถรองดาบน้ำที่วนรอบตัวมันสามารถบั่นทอน damage ที่เข้ามาได้ ดาบน้ำที่วนรอบตัวมันยังสามารถเพิ่มค่ากันกระเด็นแก่ตัวละครที่อยู่ภายในได้ และก่อนที่ดาบน้ำเหล่านี้มันจะหายไปมันยังสามารถฮิวเราได้ นี่ยังไม่รวมประโยชน์ด้านแบตเตอรี่ธาตุน้ำนะทำประโยชน์ได้หลายอย่างขนาดนี้ไม่แปลกที่เคยได้รับสมญานามว่าเทพน้ำซิงชิวครับ ตัวละครที่ หก น้องหยานเฟยตัวละครสี่ดาว vision ไฟสังกัดภูมิภาคหลี่เย่นี่คือตัวละคร damage หลักธาตุไฟสี่ดาวที่คุณภาพเทียบเท่า ห้า ดาว หรืออาจจะดีกว่า ห้า ดาว บางตัวละครด้วยซ้ำด้วย mechanic การเล่นที่เล่นได้ง่ายทำความเข้าใจง่าย damage แรงค่าการเติบโตกลุ่มดาวหรือ constellation มันก็ไปในทิศทางค่อนข้างเดียวกัน แต่ถ้าเกิดใครจะปั้นจริงจังผมแนะนำว่ามี ซี หนึ่ง ก่อนนะครับ ซึ่งเป็นกลุ่มดาวหรือ สี่ ขั้นต่ำที่ทำให้การเล่นมันสะดวกสบายมากขึ้นครับ ตัวละครที่ เจ็ด น้องเหยาเหยาตัวละครสี่ดาว vision ไม้สังกัดภูมิภาคหลีเย่เป็นหนึ่งในตัวละครสี่ดาวที่พูดได้เลยว่าฮิวได้ครบรสมีทั้งการฮิวเดี่ยวฮิวกลุ่มและยังสามารถทำ damage ธาตุไม้จากนอกสนามได้อีกด้วย ถึงแม้ว่าการฮิวของน้องตัวเลขจะไม่ได้มากมายเท่าไร แต่เมื่อเรานำไปรวมกับความ รัวๆกด ulti ทีนึง heal ตัวถึกๆทั้งทีมได้สบายๆเลยครับ ส่วนการทำ damage นอกสนาม ปริมาณ damage ไม่ต่างอะไรจากการแปะธาตุแต่ก็แปะธาตุไม้ได้ดีมากเป็นรองแค่เทพไม้ครับ ตัวละครที่ แปด น้องซายุตัวละครสี่ดาว vision ลมสังกัดภูมิภาคอินาซึมะเป็นหนึ่งในตัวละครที่พูดได้เลยว่าเล่นสนุกมากเพราะมี skill ธาตุกดได้สองแบบ แบบแรก cooldown น้อยเป็นแบตเตอรี่ธาตุลมได้ดี แบบที่สอง cooldown เพิ่มมาแต่มีประโยชน์ด้านการสำรวจ ไม่เพียงแค่นั้นยังมีความสามารถด้านการ heal เน้น heal เดี่ยวแต่ก็มี heal กลุ่ม และก็ยังมีความสามารถสร้าง damage ธาตุลมจากนอกสนามได้อีกด้วย อย่างไรก็ตามตัวละครตัวนี้มันก็มีข้อจำกัดอยู่ แต่ข้อจำกัดนี้จะหายไปแค่เรามี ซี หนึ่ง ครับ ตัวละครท้ายสุดของประเภทที่ หนึ่ง น้องชาลอตตัวละครสี่ดาว vision น้ำแข็งสังกัดภูมิภาคฟองเทน อีกหนึ่งตัวละครสาย heal ที่ heal กลุ่มได้โคตรดีถึงแม้จะไม่มี heal เดี่ยวก็ตาม แต่เมื่อคุณปลด ซี หก ความสามารถในการ heal เดี่ยวจะถูกเพิ่มเติมเสริมแต่งขึ้นมาสำหรับตัวละครตัวนี้นั้นผมประทับใจตรงที่ไม่จำเป็นต้องลงทุนมาก ผมทำไว้แค่เวล เจ็ดสิบ พรสวรรค์ ulti ผมอัพไว้แค่หกถ้าเกิดตัวละครมันไม่เข้าขั้นถึกเมื่อน้องชาลอตกด ulti heal ปุ๊บเลือดทั้งทีมมีเต็มหลอดปั๊บเลยครับ อย่าพึ่งขาดตอนต่อเนื่องกันด้วย สี่ ดาวแนะนำประเภทที่ สอง ประเภทเก่งลำดับแรกในประเภทที่ สอง เจโรซาเรียตัวละคร สี่ ดาว vision น้ำแข็งสังกัดภูมิภาคมอนสตาร์เป็นหนึ่งในตัวละครที่มีความสามารถทำ damage ธาตุน้ำแข็งจากนอกสนาม มีความสามารถในการเพิ่มอัตรา cri ให้แก่สมาชิกในทีม สามารถเข้าประชิดตัวได้ไวและยังเป็นแบตเตอรี่ธาตุน้ำแข็งได้ ประโยชน์ดีขนาดนี้แล้วทำไมโรซาเรียถึงมาอยู่ในประเภทที่สองเพราะ ซี หก ของนางมันไปเอื้อ damage สายกายภาพ และที่สำคัญก็คือ ulti ของนางมันอยู่กับที่ทำ damage รัศมีไม่กว้างมาก ถ้ามอนหนีคือจบตัวที่ สอง น้องเซียงหลินตัวละครสี่ดาว vision ไฟสังกัดภูมิภาคหลีเย่นี่คือตัวละครธาตุไฟที่ได้ชื่อว่าเป็น damage หลักธาตุไฟจากนอกสนามที่ดีที่สุดณปัจจุบันนี้ แต่นางกลับมี skill ธาตุที่สร้างอนุธาตุได้ค่อนข้างจะไม่มีประสิทธิภาพ เมื่อเปรียบเทียบกับค่า cost ulti ที่สูงถึง แปดสิบ หน่วยทำให้เราปั้นนางไม่เน้นค่าโจมตีเท่าไหร่ ไปเน้นทำค่าฟื้นฟูให้สูงเข้าไว้ แล้วนำนางไปเล่นคู่กับเบนเน็ตได้ buff ได้สั่งพ้องได้แบตเตอรี่ จนกลายเป็นหนึ่งคู่ที่คุ้นตากันครับ ตัวที่ สาม เจไปโตตัวละคร สี่ ดาว vision สายฟ้าสังกัดภูมิภาคหลีเย่ในบรรดา สี่ ดาว ถ้าเกิดฟิตคือ damage ธาตุสายฟ้าจากนอกสนามเบอร์หนึ่งเจไปโตผมจะให้เป็นเบอร์สอง skill ulti ที่มาของ damage นอกสนามของเจจะเก่งมากกับมอนกลุ่มและยังมีความสามารถบั่นทอน damage ที่เข้ามาให้แก่ตัวละครที่อยู่ภายใน skill ธาตุสวนกลับได้สะใจ แต่ถ้าเกิดไม่อยากขัดใจ ในทีมที่เจ๊อยู่เสริมตัวละครแบตเตอรี่ธาตุสายฟ้าเข้าไป เพราะอะไรเพราะหนึ่งในปัญหาของเจ๊ไปก็คือการวน ulti ไม่ทันครับลำดับที่ สี่ น้องคิราระตัวละครสี่ดาว vision ไม้สังกัดภูมิภาคอินาซึมะสำหรับผมแล้วคิราระคือตัวละครที่มีความเด่นมากด้านการสำรวจส่วนในด้านการต่อสู้น้องสามารถเปิดโล่ได้ ซึ่งโล่ของน้องจะมีความหนาตามค่าพลังชีวิตของน้อง และค่าการเติบโตของน้องก็เป็นค่าพลังชีวิตฉะนั้นแล้วโล่ น้องไม่ได้เปราะไม่ได้บางเลยนะครับและที่สำคัญโล่คิราระมันสามารถสอนทับกันได้เมื่อโล่น้องสอนกันเต็มขั้นนี่อาจจะเป็นลูกสาวของคุณปู่จงลี่ก็เป็นไปได้ครับลำดับที่ ห้า น้องชิโนบุตัวละครสี่ดาว vision สายฟ้าสังกัดภูมิภาคอินาซึมะเป็นหนึ่งในตัวละครที่มีการเล่นกับค่าชำนาญธาตุมีลักษณะเด่นเป็นการทำ damage ธาตุสายฟ้ารอบตัว แล้วยัง heal ตัวละครที่อยู่ในวง skill ธาตุของนางได้ด้วยครับด้วยลักษณะเด่นที่มีทำให้ตัวละครตัวนี้เหมาะมากกับการปิดปฏิกิริยาธาตุโดยเฉพาะปฏิกิริยาธาตุ Hyper Bloom ผมพูดได้เลยครับว่าชั้น สิบสอง รอบนี้ไม่มีน้องชิโนบุสาย Hyper Bloom ผมคงจะเก็บดาวครบลำบากลำบนมากกว่านี้เป็นแน่เลยครับประเภทที่ สอง ลำดับสุดท้ายน้องไลลาตัวละครสี่ดาว vision น้ำแข็งสังกัดภูมิภาคสุเมรุ อีกหนึ่งตัวละครโล่หนาและโล่ของน้องยังสามารถทำ damage ได้ มี skill ulti ช่วยทำ damage ธาตุน้ำแข็งจากนอกสนาม มาในด้านความหนาของโล่ถ้าเกิดวัดกันที่ตัวคูณก็เป็นรองน้องคิราระไม่มาก ถ้าเกิดเทียบความหนาของโล่เป็นเครือญาติคิราระคือแฝดพี่น้องไลลาคือแฝดน้อง เป็นหนึ่งตัวดีที่ผมมองว่ามีข้อเสียน้อย damage นอกสนามก็มีโล่ก็หนาและเป็นตัวโล่ซึ่งหมายความว่าไปได้หลายทีมครับสี่ดาวแนะนำประเภทสุดท้ายประเภทที่ สาม ตัวละครเก่งเฉพาะกิจเจหนิงกวงตัวละครสี่ดาว vision หินสังกัดภูมิภาคหลีเย่เจหนิงเป็นตัวละคร damage หลักที่ปรับเล่น sup หินได้ มีความสามารถในการเปิดประตู ซึ่งประตูของเจมันมอบโบนัสความเสียหายหินแก่ตัวละครที่วิ่งผ่านได้ เป็นแบตเตอรี่ธาตุหินก็ได้ มี ulti ที่สามารถ burst damage มอนเดี่ยวได้ดี แต่เมื่อเราไปเปรียบเทียบเงื่อนไขและข้อเสียที่เจมีสาย sup take field ค่อนข้างนานปัญหาสายตายาว และประตูถ้าเปิดใส่บอสมีโอกาสแตกลง เจก็เลยกลายเป็นของดีที่ไว้ใช้แก้ขัดไปก่อนครับลำดับที่ สอง ยุนจิน ตัวละครสี่ดาว vision หินสังกัดภูมิภาคหลีเย่อีกหนึ่งตัวละครที่ให้ buff เป็นจำนวนครั้ง และ buff จำนวนครั้งของยุนจินจะ buff เฉพาะการโจมตีปกติเท่านั้นย้ำนะครับว่า buff เฉพาะการโจมตีปกติเท่านั้น ข้อเสียของ buff ประเภทนี้คือมันจะหมดไวถ้าเกิดตัวละครที่ได้รับ buff นี้ไปไปโจมตีใส่ monster ที่มากันเป็นกลุ่มแล้ว buff ที่ว่านี้ให้เยอะขนาดไหน คุณลองสังเกต damage critical สองนัดแรกของน้องโยอิสิครับค่อนข้างมีความต่างเลยนะลำดับที่ สาม น้องชงยุนตัวละครสี่ดาว vision น้ำแข็งสังกัดภูมิภาคหลีเย่เป็นหนึ่งในตัวละครที่มีข้อจำกัดในการเล่น แต่เป็นข้อจำกัดที่เราสามารถนำไปปรับใช้งานได้ดี นี่คือหนึ่งตัวดีในทีมที่เน้นทำปฏิกิริยาละลาย และสามารถนำไป support ตัว damage หลักธาตุน้ำแข็งอย่างน้องอายากะได้ดี ถ้าเกิดเรามองแค่พรสวรรค์ติดตัว สี่สิบ และก็ เจ็ดสิบ แล้วถ้าเกิดคุณมีชงยุน ซี สอง แล้วด้วยแล้วก็ นี่อาจจะเป็น support เฉพาะทาง damage ธาตุน้ำแข็งที่ดีอีกหนึ่งตัวเลยครับลำดับที่ สี่ คุโจซาระตัวละครสี่ดาว vision สายฟ้าสังกัดภูมิภาคอินาซึมะนี่คือหนึ่งในตัวละครที่มีความสามารถในการ buff พลังโจมตีได้ แต่ถ้าเกิดเรานำไปเทียบกับเบนเน็ตมันคือหนังคนละม้วนกันเลย buff พลังโจมตีที่ให้ก็ไม่มากเท่าแถมระยะเวลาก็สั้นมากแค่ หก วินาที แล้วถ้าเกิดเราไม่มี ซี สอง การมอบ buff ของนางมันค่อนข้างยุ่งยากพอสมควรเลยครับสำหรับตัวละครตัวนี้มันคือ buff เฉพาะธาตุแอบเจาะจงเฉพาะตัว เมื่อคุณมี ซี หก กับท่านผู้นั้นเมื่อไหร่ผมแนะนำว่าต้องปั้นนางนะครับลำดับที่ ห้า น้องโกโร่ตัวละครสี่ดาว vision หินสังกัดภูมิภาคอินาซึมะอีกหนึ่งตัวละครที่ให้ buff ได้ดี แต่เป็น buff ที่ค่อนข้างเจาะจง นี่คือตัวละคร support เฉพาะทางธาตุหิน และต้องเป็นธาตุหินที่ต้องใช้งานค่าพลังป้องกัน ยกตัวอย่างเช่นน้องโนเอลและอิโตไม่เพียงแค่นั้นอยากได้ buff จากโกโร่ครบคุณต้องจัดทีมเล่น สาม หินณปัจจุบันนี้ถ้าเกิดคุณไม่มีแผนจะปั้นโนเอลหรือกดอิโตแม้ว่าเราจะมีน้อง ซี หก ก็ตามผมอยากให้คุณมองข้ามตัวละครตัวนี้ไปก่อนนะครับลำดับที่ หกพ่อบ้านโทมะตัวละครสี่ดาว vision ไฟสังกัดภูมิภาคอินาซึมะนี่อาจจะเป็นต้นฉบับของตัวละครที่โล่มันสามารถซ้อนทับกันได้ แต่ของโทมะนั้นตัวละครที่อยู่ภายใน skill ulti ต้องทำการโจมตีปกติถึงโล่จะมีโอกาสซ้อนทับกันได้ครับณปัจจุบันตัวละครเปิดโล่ดีๆ มันมีเยอะสำหรับโทมะเลยถูกเปลี่ยนสายให้ไปปิดปฏิกิริยาเบ่งบานแทน เพราะ ulti ของโทมะมันยังสามารถทำ damage ธาตุไฟจากนอกสนาม เมื่อตัวละครที่อยู่ภายในทำการโจมตีปกติได้อีกด้วยครับลำดับที่ เจ็ด รุ่นพี่ฟารุซานตัวละครสี่ดาว vision ลมสังกัดภูมิภาคสุเมรุ ในบรรดาตัวละครที่ได้ชื่อว่า support เฉพาะทางผมมองว่าฟารุซานคือเก่งที่สุดเล่นไม่ยากปั้นของก็ไม่ยากแถมเก่งมากตั้งแต่ ซี ศูนย์ แต่ที่ผมให้น้องมาอยู่ในประเภทที่ สาม ก็เพราะว่าน้องเป็นตัวละคร support เฉพาะทางธาตุลม ไม่มีแผนการจะปั้นหรือกดตัว damage หลักธาตุลม ผมขอพูดตรงรุ่นพี่ฟารุซานมันไม่มีประโยชน์ แต่ถ้าเกิดคุณมีแผนการเมื่อไรตัวละครตัวนี้เปรียบเสมือนทองเมื่อนั้นครับ ตัวละครสุดท้ายในประเภทที่ สาม น้องเชฟรูสไม่รู้ผมออกเสียงถูกหรือเปล่านะเชฟรูสตัวละครสี่ดาว vision ไฟสังกัดภูมิภาคฟองเทน นี่คือตัวละคร support เฉพาะทาง buff เฉพาะธาตุที่เกี่ยวข้องกับปฏิกิริยา overload เท่านั้นสำหรับเชฟรูส ซี ศูนย์ มี heal มีลดต้านทานและเพิ่มพลังโจมตี ซึ่ง buff ส่วนใหญ่ที่น้องมีต้องมีปฏิกิริยา overload มาเกี่ยวข้อง แม้กระทั่งการจัดทีมถ้าเกิดอยากได้ buff ครบ ในทีมที่น้องอยู่ต้องมีเฉพาะธาตุไฟกับไฟฟ้าเท่านั้น นับว่าเป็นอีกหนึ่งตัวโคตรดีที่ต้องเงื่อนไขครบครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับ ยี่สิบสาม ตัวละคร สี่ ดาวแนะนำมั้งก็บางตัวละครถ้าเกิดไม่มีเป้าหมายให้ซับก็ไม่จำเป็นต้องปั้นนะนะ แน่นอนครับว่าพูดแต่ละตัวแค่ สามสิบ วิจะให้สรุปแบบครบครันมันมันไม่ได้อยู่แล้ว ถ้าเกิดคุณดูคลิปนี้แล้วสนใจตัวละครตัวไหนอยากปั้นตัวละครตัวนั้นสำหรับคลิปนี้นั้นเป้าหมายในการทำคลิปของผมผมอยากให้มันเป็นเข็มทิศโดยเฉพาะมือใหม่จะได้รู้ว่าตัวละครสี่ดาวตัวไหน ควรลงทุนไว้หรือไม่ควรลงทุนไว้สำหรับคลิปนี้มันไม่ใช่คลิปไกด์สนใจตัวละครตัวไหนโปรดไปหาความรู้เพิ่มเติมเสริมแต่งมาอีกทีนะครับ ต้องขอขอบคุณคอมเมนต์นี้มากๆเลยนะครับ ไม่มีคอมเมนต์นี้ผมอาจจะคิดคอนเทนต์ทำคลิปนี้ไม่ออกครับสำหรับคลิปนี้ผมอาจจะพูดเร็วเกินไป พูดผิดพูดถูกพูดเพี้ยนไปบ้างก็ต้องขออภัยไว้นะคลิปนี้ด้วยนะครับ อยากจะแชร์ประสบการณ์เพิ่มเติมหรือติชมอะไรสามารถ comment มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
ปัจจุบันช่องตำรากอลิล่าของเรามีระบบสมาชิกแล้วนะครับสำหรับใครอยากจะสนับสนุนช่องของเรานี่เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่คุณสามารถทำได้ หรือว่าจะใช้ช่องทางปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณก็ได้เช่นกัน
แต่เพียงแค่คุณย้ำนะครับว่าแต่เพียงแค่คุณดูคลิปนี้กดไลค์คลิปนี้กด Subscribe ช่องนี้ มันก็ทำให้ผมสุขใจมากมายแล้วครับ อย่าลืมนะครับที่จะเติมเกมคิดถึงร้าน Richman Shop ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ